ผีนางตะเคียนตำนานความเชื่อเรื่องนางตะเคียนนางตะเคียนเป็นผีตามตำนานพื้นบ้านของไทยเป็นผีผู้หญิงสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนบริเวณผืนป่าที่ผีนางตะเคียนสิงสู่อยู่จะสะอาดสะอ้านเหมือนมีคนมาปัดกวาดอยู่เสมอเสมอก็คงเหมือนกับคนอยู่บ้านต้องออกมาปัดกวาดหน้าบ้านตัวเองให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นางตะเคียนมักมีรูปร่างหน้าตาสะสวยหมดจะดงดงงามผมยาวห่มสบายใส่ผ้าถุงบางที่ก็ว่าแต่งตัวเหมือนสาวบ้านป่าทั่วไปผีนางตะเคียนมักจะเป็นจำพวกหวงที่อยู่และจะดุร้ายมากหากใครคิดจะรุกรานที่อยู่ของตน ผู้คนที่มีความเชื่อเรื่องนี้มักเชื่อว่าต้นตะเคียนมักมีผีนางตะเคียนสิงอยู่การจะนำเอาต้นตะเคียนมาขุดเป็น เรือสมัยก่อนใช้วิธีขุดขึ้นจากต้นไม้ทั้งต้นหรือนำไม้ตะเคียนมาสร้างบ้านจำเป็นจะต้องทำพิธีบวงสรวงขออนุญาตจากนางตะเคียนก่อนทั้งนี้เมื่อต้นตะเคียนที่ถูกนำมาแปรสภาพเป็นยานพาหนะหรือสิ่งปลูกสร้างแล้วนางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงสถานะตามไปด้วยเช่น ถ้าเป็นเรือนางตะเคียนก็จะกลายเป็นแม่ย่านางเรือ เป็นต้น ต้นตะเคียนซึ่งเป็นต้นไม้ที่เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และมีผีสิงอยู่ มักจะได้รับการเรียกชื่อว่าเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่ตะเคียนนางตะเคียนเป็นผีตามตำนานพื้นบ้านของไทย ลักษณะนางตะเคียนเป็นผีผู้หญิงสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนบริเวณผืนป่าที่ผีนางตะเคียนสิงสู่อยู่จะสะอาดสะอ้านเหมือนมีคนมาปัดกวาดอยู่เสมอเสมอก็คงเหมือนกับคนอยู่บ้านต้องออกมาปัดกวาดหน้าบ้านตัวเองให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นางตะเคียนมักมีรูปร่างหน้าตาสะสวยหมดจะดงดงงามผมยาวห่มสบายใส่ผ้าถุงบางที่ก็ว่าแต่งตัวเหมือนสาวบ้านป่าทั่วไปผีนางตะเคียนมักจะเป็นจำพวกหวงที่อยู่และจะดุร้ายมากหากใครคิดจะรุกรานที่อยู่ของตน เนื่องจากต้นตะเคียนมีผีนางตะเคียนสิงสู่อยู่การจะนำเอาต้นตะเคียนมาขุดเป็นเรือ เรือสมัยก่อนใช้วิธีขุดขึ้นจากต้นไม้ทั้งต้นหรือนำไม้ตะเคียนมาสร้างบ้านจำเป็นจะต้องทำพิธีบวงสรวงขออนุญาตจากนางตะเคียนก่อนทั้งนี้เมื่อต้นตะเคียนที่ถูกนำมาแปรสภาพเป็นยานพาหนะหรือสิ่งปลูกสร้างแล้วนางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงสถานะตามไปด้วยเช่นถ้าเป็นเรือนางตะเคียนก็จะกลายเป็นแม่ย่านางเรือเป็นต้น ตัดไม้มาปลูกบ้านถ้าพูดถึงเวรกรรมแล้วทุกคนคงเข้าใจดีว่า เมื่อเราเกิดมาย่อมหนีความตายไม่รอดแม้สรรพสิ่งใดก็ตามที่อยู่ในโลกนี้ย่อมมีทั้งคนดีและชั่วเรื่องนี้เป็นอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นจริงในจังหวัดน่านณที่บ้านร้างแห่งหนึ่งซึ่งเคยเป็นสถานที่บูชาเจ้าแม่ตะเคียนที่ผุดขึ้นมาจากเสาบ้านหลังที่ใหญ่โตผู้เฒ่าผู้แก่เล่าลือกันมาว่าคนที่ไปตัดไม้มาทำบ้านเรือนเพื่อเป็นที่อยู่โดยเฉพาะบ้านไม้หลังใหญ่โตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมนำความหายนะมาสู่บ้านเรือนไม่ว่าคนที่อาศัยย่อมเจ็บเป็นป่วยไข้และล้มหายตายจากไป ผีนางไม้ที่สถิตอยู่วิญญาณก็ต้องรอเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงลือกันมาว่าหลังจากบ้านแห่งนั้นปิดตายมานานคนภายนอกที่มาพักอาศัยจากต่างถิ่นก็เข้ามาเช่าอยู่ แต่ต้องตายทั้งที่ไม่ทราบสาเหตุบ้างก็ลือกันว่าผีมาเอาชีวิตไปเพื่อรอการไปผุดไปเกิดตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครที่จะไปพักที่แห่งนั้นเพราะต่างหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางหมู่บ้านจึงทำพิธีสะเดาะเคราะห์เพื่อเป็นความสิริมงคลแก่ชีวิตแต่ข้าพเจ้าเองคงคิดว่าเป็นผีนางไม้ที่สิงสถิตอยู่ต้นตะเคียนที่บ้านแห่งนั้น ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองศาลเจ้าแม่ตะเคียนมีเรื่องเล่ากันว่าอยู่คู่กับวัดหนองผักชีมาตั้งแต่สร้างวัดครั้งแรกสภาพภูมิประเทศของวัดหนองผักชีในสมัยก่อนเป็นทุ่งนาและป่าละเมาะจากคำบอกเล่าของคนเก่าแก่ในพื้นที่เล่ากันว่าในสมัยนั้นที่วัดจะเป็นป่าและข้างหลังศาลเจ้าแม่ตะเคียนจะมีคลองน้ำที่ใช้สัญจรไปมาของคนในยุคนั้นไม่มีชาวบ้านกล้าเดินผ่านวัดเพราะว่าผีเฮี้ยนมาก
เจ้าแม่ตะเคียนนี้เฮี้ยนมาก อาจเป็นเพราะยุคนั้นยังไม่มีศาลก็ได้ ได้เที่ยวหลอกหลอนคนที่ผ่านไปมา แต่ก็มีบางครั้งก็บันดาลโชคลาภแก่ผู้ที่มาเคารพสักการะอยู่เป็นประจำ มาถึงยุคหลวงพ่อสูงเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้ดำเนินการสร้างศาลเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนก็ไม่ได้หลอกหลอนชาวบ้านอีกเลย มีแต่บันดาลโชคลาภแก่ผู้ที่มาเคารพ และบนบานเชื่อกันว่าเจ้าแม่ตะเคียนให้หวยแม่น จึงมีผู้คนเดินทางมาทำบุญที่วัดหนองผักชีเป็นจำนวนมาก เรื่องราวก็จบลง ขอบคุณที่รับชมรับฟัง